เปิดตำนานเจ้าหมูแดง ฮาจิโกะแห่งโคราช สุนัขผู้ซื่อสัตย์รอเจ้าของที่เสียชีวิตไปแล้วนานหลายเดือน ที่ตลาดย่าโมจังหวัดนครราชสีมา มีเรื่องราวที่ทำให้หลายคนต้องหยุดและใช้เวลาไตร่ตรองถึงความหมายของคำว่าความซื่อสัตย์และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข สุนัขพันธุ์ไทยตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเจ้าหมูแดง ได้กลายเป็นเหมือนตัวแทนของความผูกพันและความภักดีที่ยากจะหาได้ในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เรื่องราวของเจ้าหมูแดงนั้นเปรียบเสมือนกระจกสะท้อนถึงความซื่อสัตย์และความรักที่ไม่อาจถูกทำลายได้ แม้ในวันที่โลกของมันสูญเสียเจ้าของผู้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วก็ตาม ย้อนกลับไปก่อนหน้าที่เรื่องราวนี้จะกลายเป็นกระแสบนโลกโซเชียล เจ้าหมูแดงใช้ชีวิตอยู่กับชายเร่ร่อนคนหนึ่งในเมืองโคราช ชายเร่ร่อนคนดังกล่าวมีลักษณะคล้ายฤาษีมักแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสมซ้อและถือของเล็กๆน้อยๆ ไว้ขายหรือรับบริจาคในย่านตลาดย่าโม ไม่ว่าจะไปที่ไหนชายเร่ร่อนคนนี้จะมีเจ้าหมูแดงติดตามไปด้วยเสมอ ทั้งคู่เหมือนเงาตามตัวที่ไม่เคยแยกจากกัน พวกเขาใช้ชีวิตเรียบง่ายและอาศัยพื้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อ ในตลาดย่าโมเป็นจุดพักพิงในแต่ละวัน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ระหว่างชายเร่ร่อนและเจ้าหมูแดงเป็นที่คุ้นเคยของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าในตลาด รวมถึงผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาในย่านนั้น เจ้าหมูแดงมักจะนอนอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ รอคอยเจ้าของที่เข้าไปพักผ่อนหรือจัดการธุระส่วนตัว แม้จะเป็นเพียงสุนัขพันธุ์ไทยธรรมดา แต่ด้วยนิสัยที่อ่อนโยน ไม่ดุร้ายและท่าทางน่ารัก ทำให้เจ้าหมูแดงกลายเป็นที่รักของทุกคนในละแวกนั้น อย่างไรก็ตามความสุขของเจ้าหมูแดงต้องเปลี่ยนแปลงไป เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชายเร่ร่อนผู้เป็นเจ้าของของมันเกิดอาการป่วยหนักและเสียชีวิตในเวลาต่อมา เหตุการณ์นี้ทำให้ชีวิตของเจ้าหมูแดงพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ ชายผู้เป็นทั้งเพื่อนและผู้ดูแลของมันได้จากไปตลอดกาล ทิ้งให้เจ้าหมูแดงต้องเผชิญโลกนี้เพียงลำพัง ถึงแม้เจ้าของจะจากไปแต่สิ่งที่น่าประทับใจคือ เจ้าหมูแดงไม่เคยลืมสถานที่ที่มันและเจ้าของเคยอยู่ร่วมกัน มันยังคงนอนอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเหมือนเดิม รอคอยการกลับมาของเจ้าของ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายเดือนแล้วก็ตาม ความรักและความซื่อสัตย์ที่เจ้าหมูแดงมีต่อเจ้าของของมัน ได้กลายเป็นภาพที่สร้างความซาบซึ้งใจให้กับทุกคนที่พบเห็นปัจจุบันเจ้าหมูแดงได้รับการดูแลอย่างดีจากบรรดาพ่อค้าแม่ค้าในตลาด รวมถึงพนักงานของร้านสะดวกซื้อที่เจ้าหมูแดงใช้เป็นจุดพักอาศัย ทุกวันจะมีคนมานำอาหาร น้ำและเสื้อผ้ามาให้ทั่วช่วยให้มันผ่านพ้นความหนาวเหน็บในช่วงฤดูหนาวไปได้ บางครั้งพนักงานของร้านสะดวกซื้อก็พาเจ้าหมูแดงไปหาสัตวแพทย์เมื่อพบว่ามันไม่สบาย ทุกคนในละแวกนั้นต่างมอบความรักและความเอาใจใส่ให้เจ้าหมูแดง ราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหญ่ในชุมชน จากการพูดคุยกับนายสำนึกวิเศษนอก พ่อค้าขายกล้วยทอดที่ตั้งร้านอยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อ นายสำนึกเล่าว่าเขาเห็นเจ้าหมูแดงมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว ตอนแรกมันชื่อหนูแดงนะครับ เพราะตัวเล็กน่ารักมาก แต่พออยู่ไปนานๆมันเริ่มอ้วนขึ้น คนในตลาดก็เลยเรียกว่าหมูแดงแทน เขาเล่าพร้อมหัวเราะเบาๆ นายสำนึกยังเล่าต่ออีกว่า ชายเร่ร่อนกับเจ้าหมูแดงมักจะเดินไปไหนมาไหนด้วยกัน พวกเขาเหมือนครอบครัวเล็กๆ ที่ไม่เคยแยกจากกันจนกระทั่งวันสุดท้ายของชายเร่ร่อน เรื่องราวของเจ้าหมูแดงได้ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ครั้งแรก ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก โคราชเมืองที่คุณสร้างได้ และได้รับการแชร์ออกไปอย่างกว้างขวาง หลายคนที่ได้อ่านเรื่องนี้ต่างรู้สึกประทับใจในความซื่อสัตย์ของเจ้าหมูแดง หลายความคิดเห็นแสดงความห่วงใย และเสนอความช่วยเหลือเพื่อให้เจ้าหมูแดงมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้น หลายคนยังนำเรื่องราวของมันไปเปรียบเทียบกับฮาจิโกะ สุนัขแห่งสถานีชิบูย่าในประเทศญี่ปุ่น ที่รอคอยเจ้าของที่เสียชีวิตไปแล้วเป็นเวลาสิบปี แม้ว่าชื่อเสียงของเจ้าหมูแดงอาจไม่ได้โด่งดังเทียบเท่าฮาจิโกะ แต่เรื่องราวของมันได้ทำให้คนไทยหลายคนตระหนักถึงคุณค่าของความรัก ความผูกพันและความซื่อสัตย์ที่สุนัขตัวหนึ่งสามารถมีต่อเจ้าของได้ ความซื่อสัตย์และความรักที่บริสุทธิ์ของเจ้าหมูแดงกลายเป็นเรื่องราว ที่จุดประกายความอบอุ่นในใจของผู้คน ในช่วงเวลาที่สังคมอาจเต็มไปด้วยความเร่งรีบและความเฉยชา แม้ว่าเจ้าหมูแดงจะไม่มีเจ้าของอีกต่อไป แต่สิ่งที่มันยังคงมอบให้กับโลกใบนี้คือบทเรียนอันยิ่งใหญ่เกี่ยวกับความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และการรอคอยที่ไม่ต้องการผลตอบแทน ความรักของเจ้าหมูแดงอาจไม่มีคำพูดใดๆ แต่การกระทำของมันที่ยังคงรอคอยเจ้าของอยู่ทุกวันได้บอกเล่าทุกอย่างแทนคำพูดแล้ว จนถึงตอนนี้ เจ้าหมูแดงยังคงนอนอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อที่เคยเป็นจุดพักของมันและเจ้าของในอดีต ผู้คนที่สัญจรผ่านไปมายังคงเห็นมันในท่าทีเรียบง่าย แม้หัวใจของมันอาจยังคงโหยหาความทรงจำในอดีต แต่มันยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความซื่อสัตย์ที่ไม่มีวันจางหาย เรื่องราวของเจ้าหมูแดงสะท้อนให้เห็นว่าความรักแท้ ไม่จำเป็นต้องมีเงื่อนไขหรือข้อจำกัดใดๆ และสุนัขตัวเล็กๆตัวหนึ่งสามารถเป็นบทเรียนสำคัญ ให้กับมนุษย์ทุกคนในเรื่องของความซื่อสัตย์ ความอดทนและความรักที่ไม่หวังผลตอบแทน โลกอาจหมุนไปข้างหน้า แต่เรื่องราวของเจ้าหมูแดงจะยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนที่ได้รับรู้ และเข้าใจคุณค่าของสิ่งที่มันแสดงออกมา